ดีทักทายค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศการซ้อมเรือยามเย็นนะคะ ของชาวอำเภออากาศอำนวย มีเรือมาแล้วหนึ่งลำนะคะ วันนี้มีเรือทีมหญิงทีมชายอย่างละลำค่ะ ที่ซ้อมพายนะคะ พี่ถ่ายอยู่บนสะพานนะคะ สะพานลำน้ำยามค่อนข้างเก่าแล้ว เวลารถคันใหญ่ๆนะคะ รถบรรทุกมาก็จะสั่นสะเทือนนิดนึง โอ้ มาแล้ว อ้าว ลำที่สามมาแล้วค่ะ ว้าว โชคดีจังเลย ตามกันมาติดๆ ชอบวิวบนสะพานนะคะ เพราะว่าเวลาน้องๆเขาผ่านมานะคะ พายผ่านมานะ เราจะมองเห็นฝีพายเขา ซึ่งมันจะสวยงามมากๆเลย ขออนุญาตซูมนิดนึงนะ มาแล้วมาแล้ว ช่วงนี้น้องๆนะคะ ก็ซ้อมกันไปแข่งนะคะ เทศกาลออกพรรษานะคะ ที่จังหวัดสกลนคร ก็จะมีการแข่งเรือยาวค่ะ ชาวอากาศอำนวยนะคะ ก็มีได้ถ้วยพระราชทานมานะคะ เก่งมากๆเลย สมแล้วนะคะที่มุ่งมั่นนะคะ ในการซ้อมกัน เรามาดูฝีพายเรือสวยๆกันค่ะ พร้อมเพรียงกันมากเลย สวยงาม อีกลำหนึ่งตามมาติดๆค่ะ มาแล้วมาแล้วโชคดีมากที่เรายืนอยู่ข้างบนนะคะ เราเห็นฝีพายสวยงามจริงๆ เนี่ยเราพยายามมาให้ตรงกับที่เรือเขาผ่านไปในสะพานนะคะสวยงามมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ให้กำลังใจรับชมนะคะ ช่องของพี่ แล้วเจอกันใหม่นะคะ กับการซ้อมฝีพายของชาวอำเภออากาศอำนวยค่ะ